นาทีนี้ใครบ้างที่เห็นคลิปการกินแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วไม่หิวตาม เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับน้องกัน แมงกะพรุนหัวกระสุนหรือ cannonball jellyfish มีขนาดใหญ่สุดอยู่ที่ 25 เซนติเมตร ลักษณะคล้ายกับลูกปืนใหญ่ไซส์มินิ มีพิษน้อยมาก ไม่เป็นอันตรายต่อคน จัดอยู่ในไฟลัมไนดาเลีย เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ส่วนใหญ่อาศัยในทะเล มีบางส่วนในน้ำจืด ซึ่งสามารถพบพวกน้องได้ในมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันตก และแปซิฟิกตะวันออก โครงสร้างร่างกาย 94-98% เป็นน้ำ ทำให้ร่างกายใสและนิ่ม หัวโค้งคล้ายกระสุน บวกกับหนวดยาวๆ มีเข็มพิษที่หนวดไว้ใช้จับเหยื่อและป้องกันตัว น้องมีวงจรชีวิตแบบ alternation of generations หรือสลับรุ่นระหว่างระยะโพลิปและเมดูซ่า มีระบบประสาทแบบไม่มีศูนย์กลาง กระจายไปทั่วร่างกายที่เป็นเจล เป็นแบบ nerve net มีเพียงช่องปากเดียว ใช้ทั้งรับอาหารและขับของเสีย ไม่มีระบบหายใจเฉพาะ แลกเปลี่ยนก๊าซผ่านผิวหนัง ล่าสุดกำลังฮิตเป็นอย่างมากในโซเชียล ทั้ง Facebook และ TikTok หลายปากต่างก็พูดกันว่ากรอบกรึบสุดๆ คล้ายกับเส้นแก้ว ผมเป็นพยานได้จากการดูคนอื่นรีวิว และหิวตาม ราคาต่อกิโลกรัมจะต่างกันไป บ้างก็ 1,100 ถึง 1,200 แพงสุดก็ 8,000 กว่า ส่วนมากผู้คนจะเอามาทำยำ ผัดกับน้ำมันงา และเมนูอีกมากมาย คุณค่าโภชนาการ แคลอรี่ต่ำมาก อุดมไปด้วยโปรตีนและคอลลาเจน ให้โปรตีนคุณภาพสูง ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก แถมยังช่วยบำรุงผิวพรรณ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และย่อยง่าย ใครที่เคยลองกินแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้ ส่วนตัวผมนั้นต้องรีบหาลองบ้างแล้วแหละ เห็นแล้วน้ำลายจะไหลทุกครั้งเลย และถ้าหากทุกคนไม่อยากพลาดคอนเทนต์สาระใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามไว้เลย